สวัสดีครับช่างยงทำอะไรครับเนี่ย
อ๋อพอดีเอ่อลูกค้าเอารถมาซ่อมอะครับ
โอ้โหนี่มันมัน
ลูกค้าเอาไปต่อสายซะ
อ๋อเหมือนกับว่าเหมือนกับว่าเหมือนเห็นเห็นบอกว่าลูกค้าเนี่ยซื้อรถไปแล้วไปให้เอ่อคนที่ไม่มีความรู้ทำใช่ไหมฮะ
อันนี้เลย ครับ
เปลี่ยนทั้งกล่องแล้วก็
มอเตอร์
มอเตอร์สลับสายไฟเล่นไปหมดเลย
ครับ ครับ
นะฮะสุดท้ายเนี่ยลูกค้าก็ต้องยกกลับมาให้เรานะครับ เอ่อ ช่างยงก็ซ่อมอะไรบ้างครับเนี่ย
เอ่ออันนี้ ไล่เทสสายครับระบบสายใหม่หมดแล้วก็เอ่อเปลี่ยนกล่องใหม่นะครับ
โอ้โห
เพราะว่าลูกค้าซื้อกล่องมาเป็นเอ่อซื้อจากข้างนอกมาไม่ได้ซื้อจากร้านเรานะครับแล้วก็มาต่อ
ยิ่งใหญ่ อ่า โอ้ยอ่า อ๋อตัวนี้มอเตอร์กี่วัตต์นะฮะ
พอดี มอเตอร์หกร้อยห้าสิบวัตต์ครับ
โอ้ซื้อรถเราไปประมาณเป็นปีแล้วมั้งนะฮะเนี่ย
ตัวนี้ เกือบสองปีครับ
นะอันนี้ของของของพระอาจารย์เนาะ
ครับ
อ่า อ๋อให้ให้ให้คนอื่นทำอ่าแล้วแบตเตอรี่เขาเสียไหมฮะ
ครับ แบตเตอรี่ไม่เสียครับ
อ่าอ๋อ
ครับ ก็ซื้อกล่องมาเอ่อ ตรงรุ่นวัตต์ตรงแต่ว่าสายไฟเนี่ยต้องมาไล่ใหม่
ใช่จะบอกลูกค้าว่ากล่องเนี่ยนะฮะแต่ละโรงงานเนี่ยเอ่อมันจะไม่เหมือนกันสีเนี่ยนะฮะที่เห็นว่ามันมีหลายๆสีเนี่ยแต่ละแต่ละแต่ละโรงงานแต่ละรถแต่ละยี่ห้อเนี่ยสายไฟมันก็จะเป็นของใครของมันนะฮะ
จะไม่เหมือนกัน
จริงๆกล่องซื้อมาได้แต่ต้องไล่สายเป็นนะฮะถ้าไล่สายไม่เป็นบางทีช็อตบางทีเราไปซื้อกล่องมาถูกๆแพงๆไม่สำคัญแต่ว่ามันใช้ไม่ได้นะฮะบางทีอาจจะทำให้ เอ่อระบบไฟมันรวนไปเลยก็ได้นะครับสายไฟไม่ได้ง่ายนะครับต้องเป็นคนที่เข้าใจได้นะครับแล้วลองลองทดสอบดีๆนะครับโอ้นี่เราก็รับซ่อมนะฮะถอดมอเตอร์มาเลยฮะนี่เลยมอเตอร์นะครับเขาก็ไปเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นะฮะอันนี้อันนี้อันนี้คือกล่องที่เขากล่องแรกมันเหรอฮะ
อ่าใช่ครับอันนี้กล่องที่เขาซื้อมา
โอ้โหดูสายนะฮะ
นี่ครับ
นะฮะคนละเรื่องคนละราวกันไปเลย นะฮะ อ่าแล้วที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งกล่องพวกนี้นะลูกค้าเห็นไหมมันเป็นภาษาจีนหมดเลยนะฮะเอ่อมันยากที่จะเข้าใจนะครับเราก็แต่จริงๆร้านเราเราขายมานานแล้วฮะเราขายรถไปเป็นหมื่นคันแล้วนะตัวกล่องพวกนี้เราเรารู้เรามีประสบการณ์เราก็มาซ่อมได้สำหรับลูกค้าที่ซื้อรถเราไปนะฮะไม่ต้องห่วงนะฮะเราดูแลกันจน ลูกค้าเลิกใช้กันไปเลยนะครับ ก็เรามีอะไหล่จำหน่ายทั้งหมดนะครับบริการหลังการขายถึงที่ นะครับก็สามารถติดต่อทางร้านได้ตลอดเวลานะครับศูนย์ เก้า หก เก้า สาม หก เก้า สาม สอง ศูนย์ Mister Bike ครับ